ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวจะมาให้อาหารไก่กันนะครับ นี่ครับ ชุดเล็กเริ่ม โตบ้างแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆที่ถามมาว่าผมใช้แร่ธาตุตัวไหนนะครับ ผสมอาหารนะครับ ให้ทั้ง ไก่รุ่นแล้วก็ไก่เล็กนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ซื้อมาเป็นแร่ธาตุของ พีมิกนะครับ ตัวนี้30 กว่าบาทเองนะครับ ผสม อาหารไก่ นะครับเป็นของแร่ธาตุสัตว์นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ พอดีมีพี่ที่ผมไป เที่ยวฟาร์มแกแนะนำมานะครับ ก็ใช้ตัวนี้แล้วมันดีนะครับผมก็ใช้มา นานแล้วนะครับ เกือบ2 ปีแล้วนะครับใช้ตัวนี้นะครับ30ไม่เกิน40 บาทนะครับ ผมไปซื้อ ว่าร้านอาหารสัตว์หรือที่ขายวัคซีนนะครับ ก็เอามาผสมอาหารให้ไก่ ก็แข็งแรงดีครับ แล้วก็จะมีถ้าเป็นพวก วิตามินก็ พวกไบโอนะครับที่เอามาแช่น้ำให้ ผมก็ใช้ตลอดนะครับ พอไก่เล็กๆไก่เล็กๆก็ผสมนะครับ ผสมให้กิน ผสมเฉพาะแค่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ไบโอนะครับ นี่นะครับ อันนี้แช่น้ำ อันนี้แช่น้ำให้ไก่กินนะครับ แต่ละที่อาจจะมันจะแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีวิธีไหนนะครับ ของผมก็ลองมาหลายวิธีก็ มาใช้ตัวนี้ก็ ไก่เล็กไก่แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ถ้าผงแร่ธาตุก็จะเป็นสีออก แดงๆนะครับ เราผสมเอาคลุกอาหารข้าวเปลือกให้ไก่ กินนะครับ ชุดนี้ก็ อีกสัก เดือนนะครับ ก็น่าจะย้ายลง อนุบาล ล็อกดินได้แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเล็กๆในกล่องอีกในกล่องก็จะเอาขึ้นมาแทนนะครับ ไอ้ชิ้นนี้ก็ รอนะครับรอ ชุด2 เดือนกว่าส่ง ให้คนที่จองไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ย้ายลงไปนะครับ ชุดนี้ก็ให้แม่เลี้ยงเองก็นะครับถ้าให้แม่เลี้ยงเองจะเหลือแค่นี้ แม่ไหน2 ตัวนะครับ ก็ชุดเล็กนะครับชุดเล็กที่มาอนุบาลในกล่องนะครับตอนนี้ก็จะมี อันนี้พอดี ไอ ที่อนุบาลไม่พอนะครับเลยเอามาไว้ตรงนี้ เฉพาะกิจไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ย้ายกันอีกที ทีนี้ก็จะ อยู่แค่ประมาณสัก 6-7 ตัวนะครับ อยู่เยอะก็ไม่ได้อีกนะครับ ชุดนี้ก็เอามาจากสวนอีกครับตัวนี้จะเป็นลูกของสาเด็กเสิร์ฟ ก็เดี๋ยวจะย้ายเป็นชุดไปนะครับชุด แล้วก็ย้าย รอไอ้พวก2 เดือนกว่านั้น ส่งก่อนนะครับส่งแล้วก็ย้ายเป็นรุ่นรุ่นไป เดี๋ยวมันจะมีที่อนุบาลไม่พอนะครับ ครับ ที่จริงที่สวนก็มีอีกนะครับแต่ที่มัน อาทิตย์ไหนก็ไปแค่ครั้งเดียวนะครับที่สวน หรือจะมีกลางสัปดาห์ถ้าเกิด จะต้องอัปเดตให้ เพื่อนๆดูนะครับถึงได้กลับไป ชุดนี้ก็เริ่มทยอยส่งไปแล้วนะครับ ปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ